สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตับไก่ทองนะตอนนี้นะครับพี่น้องค่ะมื้อนี้เขาจะไป อวยพรวันเกิดแล้วก็รวบใส่ปีใหม่เลยนะคะ กับพระเอกแพทพีรภัทรกับพี่น้อง เพราะว่าวันเกิดเล่าข่อยบ่อยู่พี่น้องค่ะเพราะว่าข่อยติดถ่ายหนังพี่น้องค่ะก็เลยสิมาย้อนหลังให้อ้ายพี่น้องบ่มีเค้กให้ดอกพี่น้องค่ะ อันแวโรตัดก็เลย อันใดก็ดีเบิดละเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยสิรวบสวัสดีปีใหม่เลยวันเกิดตุ๊บตับอ้ายเพิ่นก็มาอวยพรนะคะพี่น้องค่ะวันนี้วันเกิดอ้ายตุ๊บตับก็สิไปอวยพรให้อ้ายคือกันพี่น้องค่ะมาตามมาเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ก๊อกก๊อกก๊อก มีคนอยู่ไหมคะ <laughs> อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่
เตรียมไว้อย่างดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ย้อนหลังวันเกิดนะคะวันเกิดบ่ได้อยู่พี่น้องวันเกิดไปถ่ายหนังสวัสดีพี่น้องค่ะ
ไปถ่ายหนังเรื่องนี้ยังครับ
หอแต๋วแตกพี่น้อง
หอแต๋วแตกภาคไหนครับ
ภาค10ครับภาค10พี่น้อง
ว้า วรอติดตามนะครับผม
อันก็เลยรวบสวัสดีปีใหม่น้ำเลยพี่น้องค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไว้พ่อในอ้ายนะคะมีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแฟนคลับหลายๆปังๆเลยรวยมาไล่ล้นคว้ามาไล่ล้านแสนล้านเลยนะพี่น้องค่ะ
สาธุขอบคุณตุ๊บตับไก่ทองครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หักหลายพี่น้องหัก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  ออกจากรับกันตลอดเลยพี่น้องสู้เลียงเลย <laughs> ค่ะ
ออกจากน้ำไม่ป้าตลอดครับผมทีมเดียวกันทีมเดียวกัน ขอบคุณตุ๊บตับไก่ทองครับ นึกว่าสิว่าสัมผัสนี่ยังตกใจเบิด